ใช่เลยครับ ที่นี่ นี่ล่ะ ว่างไว้ละตะปู สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกๆท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่แวะเข้ามารับชมคลิปจากช่องชง Channel Songchannel Truck & Fishing ครับ ไม่แม่น จากช่อง Songchannel Truck ruksuanyang ครับผม ครับมื้อนี้ อยู่ไร่สวนยางไร่ทัชนนท์อยู่ครับผม ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับ 4 โมงกว่าเกือบจะ5 โมงแล้วเนาะพอดี กรดที่สิใส่หยอด ยางคันเนี่ยผมมันเบิดกันเลย ถือโอกาสนี้มาแนะนำสูตรผสมกรด ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งนำกันครับว่า ผสมกรดสูตรใด ยางจะแข็งตัวไวนะครับบ่มีกลิ่นเหม็นครับผม กรดที่ใส่เป็นกรด บอกได้เบอร์ช้างคู่เนาะช้างคู่ น่าจะประมาณ700กว่าซีซีนะตัวนี้ แล้วก็ ส่วนผสมอีกอย่างนึงคือกากน้ำตาลครับ กากน้ำตาลนี่ สีซอยให้ยาง บ่เหม็นแล้วก็มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นครับผม แกลลอนหนึ่ง แกลลอนนี่เป็นแกลลอนใส่ อย่างไรเนอะ น่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าเก่าเนาะ แกลลอนนี่บรรจุ5 ลิตรครับนี่ขีด5 ลิตรอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวอันดับแรก ผมจะเปิดน้ำใส่ให้มันได้4 ลิตรก่อนครับผม ให้ได้4 ลิตรก่อนเนาะ อันดับแรกเลยเอาไหมอันดับแรก กากน้ำตาลครับ น้ำตาลนี่ ใส่เพื่อให้ยางมีกลิ่นเหม็นเนาะ ใส่หยอดเข้าไปครับว่าได้ใส่หลายหรอกครับใส่ประมาณจัก แค่นี้พอครับเพราะเอามันมีสีสันจักหน่อย ใส่ก่อนแล้วเข้าเปิดน้ำใส่ครับผม เปิดน้ำใส่ให้ได้4 ลิตรก่อนเนาะ ผสมทีละ2 ขวดรถ <laughs> โอ้เยอะอันนี้เยอะพอสมควร มาเดี๋ยว ตัวข้าว โอเคครับ น้ำได้4 ลิตรละ น้ำเปล่า4 ลิตรมันเบิด น้ำมันไปทางมันไปล้างกับน้ำตาลมันก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเนาะ น้ำตาลอ่อนแล้ว นี่ก็แก้กดกันครับ กดตราช้างคู่ จะเลือกใส่สี เหลืองสีขาวกับมันที่ว่ากันละครับ ตาที่สวนใส่สีขาวเนาะ ใส่สีขาว หัวเชื้อเก็บกดเข้มข้นตราช้างคู่ ส่วนผสมนี่เขาว่า1 ขวดผสมน้ำ 3 ถึง 5 ลิตร เคยผสม7 ลิตร <laughs> บ่หอมเหม็น เปิดฝาครับปึ๊บ ว่าตั้งอันนี้เนาะเอาแค่จุกมัน ใช่เลยครับ ปึ๊บ ที่นี่ นี่ล่ะ ตั้งไว้เลยตะปู ครับที่นี่เพื่อว่าให้ เขาว่าตั้งบีบขวดนี่ ก็หาตะปูหรือว่า มีดก็ได้ครับ เจาะที่บริเวณตูดขวดเนาะ เจาะ ให้มันเป็น อากาศแทนที่น้ำเพราะว่าแล้วมันบีบขวดจะบ่ต้องบีบเพราะก็ปล่อยเลยครับ ว่าจะน้ำมันไหลลง เบิดพุ่นละ อัตราส่วน สูตรนี้นี่ ยางแข็งตัวไว้ครับผมแล้วก็บ่เหม็นน้ำเนาะ อาจจะมีเหม็นตอนเขาเที่ยวว่า อยากเขากินได้มีดเดียวจังซี่แล้ว ฝนตกน้ำขังบ่ได้กรีดต่อกันนึงกับประมาณสัก4-5 มื้อนี่ ยางสิมีกินนิดนึงครับผมยางสิมีกินเนาะ อันนี้หมดแล้วครับเปิดน้ำล้างจักหน่อย ผสมไว้ให้เย็นครับผสมแล้วพรุ่งนี้เขาต้องเปิดใส่กัน วันนี้ก็บีบเลย ปั๊บทิ้งไปเอาไว้ขาย <laughs> วันนี้ ไม่ได้ทิ้งเกลือนะครับเก็บไปขายเดี๋ยวผมใส่ถุงไว้ต่างหาก ตอนต่อไปขั้นตอนต่อไปคือเปิดน้ำใส่จนว่า เต็ม อันนี้บ่ถึง5 ลิตรด้วยครับนี่ ใส่กดแล้วบ่ถึง5 ลิตรนะ ขาดอยู่ประมาณขอมือหนึ่งเนาะ เปิดน้ำใส่ให้เต็มเลย ก็จะตกอัตราส่วนประมาณ4 ลิตรครึ่ง น้ำเปล่า4 ลิตรครึ่งต่อกด1 ขวดเนาะครับ ต่อกด1 ขวด ออกมาก็จะเป็นประมาณสี น้ำตาลอ่อนๆโอ้พี่ขออนุญาตพี่ฟ้าก็นึกว่าเฟียดมันห่อนมันสีฟองสีตา <laughs> นี่ครับ เขาก็ไปตั้งไว้เลยตั้งไว้เลยเลยครับจัง เวลาสีนั่นก็จังเอาใส่ กระปุกหน่อยไปหยอดอีกทีนึงครับ แล้วอีกถังนึงครับ ตามไปเลย อาจจะผสม5 ลิตรหรือ6 ลิตรก็ได้ครับผมแล้วแต่แกลองรับบรรจุได้เนาะแต่ว่าสูตรที่ผมผสมอยู่ตอนนี้คือ4 ลิตรครึ่ง น้ำ4 ลิตรครึ่งน้ำเปล่า4 ลิตรครึ่งก็ต่อหัวโชกด1 ขวดครับ ใส่เป็นประจำสูตรนี้นี่ยางผมนี่ผมไม่กินเหม็นแล้วครับอาจจะเหม็นเหม็นบ้างตอนยางมันแช่น้ำไปโดนเนาะมันบ่ได้กรีดต่อเนื่องครับ ถ้ากรีดต่อเนื่องทุกวัน สองมือพักทั้งสีมันกัด กรีดใส่ตลอดมันก็สิบ่เหม็นครับผมยางก็สิแข็งตัวดีครับ แข็งตัวไวพร้อม สูตรแนะนำครับผมก็อาจ สนใจอยากใส่น้ำครับบ่ได้ว่ากันครับก็ยินดีน้ำครับก็ใส่ได้เลยครับ บ่ได้ว่าโอ้ยข่อยมีสูตรผสมของข่อยแล้วข่อยมีสูตรของข่อยก็ อันนี้ก็ บ่ได้ว่ากันครับผมก็ มีสูตรไปสูตรมันเนาะอันนี้คือสูตรแนะนำสำหรับ พี่น้องส่วนอย่างมือใหม่หรือว่ามืออาชีพ ที่เก็ดที่กด ที่ ผสมกรดแล้วอย่างยังเหม็นนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้วยยางเขานี่เวลาแกะขี้ยางออกขายเนาะ เศษยางที่มันติดอยู่กับถ้วย บริเวณขอบหรือว่าบริเวณก้นถ้วยเขาพยายามเก็บออกให้หมดครับ เพื่อว่า มันสิบ่ได้สะสมหมักหมมนี่หั่น ถ้ามันสะสมแล้วมันถ้วยยางบ่สะอาดกินมันก็สิหมักหมมอยู่หั่นล่ะครับ แล้วตรวจให้ลมเข้าแทนทีน้ำเนาะให้น้ำไหลลงข้างล่างเลยไป มันก็สิบ่ได้รอมันโดนครับบ่ต้องบีบขวดให้เมื่อยมือหรอกครับ ได้คือยังเอาบ่ทันแล้วบ่ทันจบตอน บ่ทันจบเรื่องว่า ถ้ามีเศษยางติดน้ำถ้วย ก้นถ้วยหรือขอบปากถ้วย ถ้วยโปยางเฮานี่ครับ มันสิทำให้ กินหมักหมมอยู่นี่หั่น อยู่ก้นถ้วยเวลาแกะยางขายแล้วสิเป็นขาวๆติดเนาะ ว่าที่นี่ก็ ถ้วยก็บ่ได้ล้างบ่ได้แห้งก็ว่าใส่ต่อมันใส่ต่อ มันก็สิหมักหมมแล้วก็สิไม่กินครับผมแม่นใส่กรดดีปานใดก็ไม่กินกันแบบนั้นครับ คือเราก็ต้อง ดูแลความสะอาดถ้วยน้ำครับ ถ้วยใหม่ๆก็ พยายามเวลาแกะยางขายก็ดึงออกให้มันเบิดครับผม คือว่าเวลา เขาเอากรีดที่มากรีดไม้เขาก็พยายามลอกส่วนที่มันติดอยู่หั่นออก ให้มันเรื่องหน่อยได้สุดละครับ เวลามันติดแล้วสิมันสิหมักหมมเนาะ หมักหมมแล้วมันสิ มีกลิ่น อันนี้แนะนำกันละครับผม แนะนำเอาได้บอก <laughs> แนะนำเทคนิคเนาะ เพราะว่าที่สวนนี่พยายามรักษาความสะอาดถ้วยบ่ให้ มีเศษยางติดลายครับ แต่ว่าถึงกับล่างหรอกครับเวลาเฮาเก็บขายเท่ากับความถ้วยไว้ให้น้ำมัน ไหลออกให้ถ้วยมันแห้งครับความถ้วยไว้เนาะ หรือมันจะแขวนไว้ข้างต้นก็ได้ที่ลวดมีแขวนเนาะ ไปน้ำใส่ให้เต็มครับ จุ๊บ โอเค ครับผมก็เรียบร้อยวันที่สองเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ผสมเทละสองกระติกจังซี่แหละครับผสมเทละกระติกเพื่อว่าที่ใส่ได้ประมาณ สองมือมันก็เบิดแล้วล่ะครับเพราะว่ายางกัน หยอดมือหนึงก็ประมาณเบิดกระติกนี่แหละ กระติกนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ได้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับผมกันคิดว่าเป็น สิ่งที่ดีมีประโยชน์กัน เชิญชวนมาเฮ็ดสูตรนี้ใส่นำกันครับเพื่อ ว่าที่ว่ายางเฮาสิบ่มีกลิ่นเหม็นรุนแรงครับผมก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ คันคิดว่าดีเป็นประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ครับผม กด Subscribe กดติดตามช่อง Songchannel Truck ruksuanyang เนาะแล้วก็ยังไงก็ติดตามกันเรื่อยๆครับเป็นกำลังใจให้กันและกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง